สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าต้อยชวนทุกคนมาทำกระเทียมป่นหรือผงกระเทียมเอาไว้ปรุงอาหาร ในครัวเรือนของเราเองทำได้ง่ายๆค่ะ ย่าต้อยจะใช้กระเทียมจีน กระเทียมไทย แล้วก็กระเทียมโทนผสมกันค่ะ ทีนี้เรามาปอกกระเทียมเสร็จแล้วเราก็มาหั่นให้พยายามชิ้นประมาณพอๆกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้แล้วสำหรับวันนี้กระเทียมของเราจะใช้วิธีอบในไมโครเวฟ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ง่ายและเร็ว แล้วกระเทียมเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสวยสีสวยนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งอาจจะเอามาคั่ว คั่วในกระทะแห้งๆ วันนี้มืดฝนเราเลยไม่ได้ตากแดดค่ะ ได้กระเทียมหั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเรียงกันในจานนะคะ เพื่อที่จะเอาไม่ว่าจะเอาไปตากหรือจะเอาเข้าเวฟมาอบเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่ะ ครั้งละสองนาทีก็จะเอาออกมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ พอใกล้จะได้ที่แล้วเราก็จะต้องกลับบ้างไม่งั้นมันจะติดกับจาน อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอามาคั่วในกระทะแห้งๆนะคะ คั่วแล้วก็ขยันกลับค่ะ ถ้ามันร้อนมากๆเราก็จะปิดไฟสักทีหนึ่ง แล้วก็คนไปเรื่อยๆ แล้วค่อยมาเปิดไฟอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะไหม้ง่ายพอสองนาทีแล้วเราก็เปิดเอาออกมาเพื่อที่จะกลับกระเทียมบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กลับเลยเนี่ยมันจะติดกับจานค่ะ และถ้าร้อนเกินไปก็ต้องปล่อยให้เขาเย็นแล้วค่อยเปิดใหม่ พอถ้วยไปแตะดูว่าจานเนี่ยจะเย็นแล้ว เราก็ทำต่อ ครั้งละสองนาทีอย่าคั่วให้เขาจนเหลืองเกินไป เพราะว่าความร้อนในกระทะเนี่ยจะทำให้กระเทียมกรอบและแห้งขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องปิดไฟก่อน แล้วคนไปเรื่อยๆเราจะอบประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ ดูว่าขึ้นอยู่กับเราหั่นกระเทียมบางหรือหนาพอดูว่าเขาจะกรอบแล้วเนี่ย เราเอาออกมาทิ้งไว้ข้างนอกให้เขาเย็น แล้วค่อยปั่น ถ้าเราไม่ค่อยได้กลับกระเทียม กระเทียมอาจจะติดจานแบบนี้ค่ะ ก็ค่อยๆแซะออกนะคะ เขาก็จะออกหมดละค่ะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ สำหรับอบเสร็จแล้วนะคะ การอบจะสวยที่สุดนะคะ เนื้อจะสวยค่ะ แล้วก็จะแห้งกรอบเสมอกัน พอเย็นแล้วเราก็จะเอามาปั่นสำหรับที่เราคั่วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สีก็จะเข้มนิดนึง เราก็จะเอามารวมกันแล้วก็รอให้แห้ง รอให้เย็นค่ะ สีใกล้เคียงกัน นี่กรอบแล้วค่ะ พร้อมปั่นละค่ะ เย็นแล้ว กระเทียมเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นกระเทียมกันค่ะปั่นกระเทียมให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเอามากรองค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาใส่ในขวดเก็บไว้ใช้ทำอาหารปรุงอาหาร และอีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไว้เก็บ เก็บมาทำเป็นเครื่องปรุง เวลาเราทานอะไรเราก็จะเหยาะเข้าไปเป็นมิก เป็นแบบมิกค่ะ ตอนนี้เราจะทำป่นก่อน เราจะกรองผ่านกระชอนเล็กๆเนี่ยค่ะในส่วนที่ไม่ได้ผ่านกระชอนลงไป ถ้าเหลือเม็ดใหญ่เกินไปเราก็เอากลับไปปั่นต่อ แต่ถ้าเม็ดไม่ใหญ่เท่าไหร่ เราก็เก็บไว้สำหรับที่จะเอามาทำมิกอีกครั้งหนึ่งสำหรับส่วนที่ละเอียดเนี่ยเราจะเก็บใส่ขวดโหลเล็กๆนะคะ ขวดโหลที่แห้ง จะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือไว้ข้างนอกก็ได้ เวลาใช้ให้ใช้ช้อนที่แห้ง อย่าใช้ช้อนที่เปียกตัก เราก็จะสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ ทำทีก็อย่าทำมากจนเกินไป ให้พอใช้ระยะเวลาระยะหนึ่ง กระเทียมผงกระเทียมจะได้ไม่เสีย ขวดที่เราจะใช้บรรจุผงกระเทียมทำความสะอาดแล้วต้องแห้งนะคะ เก็บไว้ในที่แห้ง หรือในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับการทำผงกระเทียมหรือกระเทียมป่น ไว้ใช้ในครัวเรือนเอง ง่ายๆ เพื่อนๆลองไปทำกันเองนะคะ เป็นการประหยัดด้วยค่ะ แล้วก็ปลอดภัย สบายใจ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ สวัสดีค่ะ